เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้คลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วน stream แล้วก็จะลง stream ประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลา1 ทุ่มจนถึง2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator 99 ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator 99 ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณ1ทุ่มครึ่งจนถึง2ทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TSR ครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense ครับผม ก็คืออัปเดต episode 72 part 2นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูกันเลยนะครับผมว่าจะมีอะไรอ่ะเดี๋ยวดูอัปเดตรอบก่อน ก็คือ episode 72 อัปเดตภาค 2 นั่นเอง ซึ่งที่อัปเดตล่าสุดก็คือวันที่ 7 เดือน 4 ปี 2024 ครับผม เพิ่มเติมก็คือมี Astro Upgrade Titan Cameraman นั่นเอง แล้วก็ Secretor Astro Toilet ถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ยน่าจะเป็นตัวบอสตัวใหม่หรือเปล่าอันเนี้ย ซึ่งมันต้องถึง wave ที่100ที่40 เท่านั้น โอ้โห อย่างไกลเลยไม่รู้ <laughs> ว่าจะถึงไหมอ่ะ เออ ใน wave ที่ 40 ก็ใครรู้ก็ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์ได้ครับผมใครถึง wave ที่ 140 บ้างอ่ะ อันเนี้ย ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อย่างต่อมาก็คือ Helmet Boss Turret 4.0 ก็คือไออันนี้นี่แหละ เออ ก็ตามที่รู้ไว้นะครับผม ก็คือตัวนี้นี่แหละ เออ ไอตัวที่เป็นอันเนี้ย ก็จะมีการ barrier ให้ เออ ก็ ซึ่งมันเป็นบอสตัวใหม่นี่แหละ เออ ก็ อาจจะเข้าใจเน้นๆเลย แล้วก็เพิ่มเติมก็คือ LS Leaderboard เวลา ซึ่งอันเนี้ย อันนี้ก็คือเป็น LS Leaderboard ใน อันนี้เวลาไว้อะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยเช็คอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ performance in อะไรสักอย่างอะคืออันเนี้ยใครรู้ก็ช่วยกันพิมพ์คอมเมนต์นะครับผม ก็ตามมานะครับผม ซึ่งอัปเดตก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ หากคุณกำลังประสบปัญหาที่หาตัว unit ดีๆ ก็หาไม่ได้ หรือสุ่มเองก็ได้เกลือ วันนี้ผมมีร้านดีๆ ขอแนะนำเสนอก็คือร้าน Papai Shop ร้านค้าดีมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น Hyper Upgrade Titan Speaker Man Titan Drill Man Ghost Camera Man Spider TV และตัว unit อื่นๆ อีกเพียบ รวมถึงตัว ID Toilet Tower Defense ID Blox Fruits และรวมกล่องสุ่มตัวการันตีใน Toilet Tower Defense อีกด้วย ทุกอย่างปลอดภัย 100%แน่นอน ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อร้านได้ที่ร้าน Papai Shop มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ อย่างแรกก็คือเริ่มจากไอตัว Astro Upgrade Titan Camera Man ก่อน นี่เลย ก็ดูเรื่องข้างล่างว่า ซึ่งนี่เลย Astro Upgrade Titan Camera Man เป็นระดับ Exclusive ด้วยนะครับผม ตอนแรกว่าไอตัวเนี้ยมันจะอยู่ในตู้ Summon Unit นะครับผม แต่ไม่ใช่นะครับผม มันอยู่ใน Exclusive Unit นี่แหละ ซึ่งตัว Astro Upgrade Titan Camera Man ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ อันนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับผม ดูค่า stat ค่าเริ่มต้นก่อน damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 750 Burst Range อยู่ที่ประมาณ 10 Slowing ประมาณ 0%แล้วก็รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 30 cooldown 0.25 วิแล้วก็ DPS ประมาณ 3,000 ค่า max สูงสุด อันเนี้ยเริ่มจาก damage อยู่ที่ประมาณ 11,400 ก็คือไอ้ที่เป็น damage นี่แหละ damage สูงสุดนี่แหละ Burst Range อยู่ที่ประมาณ 20 Slowing ประมาณ 60% รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 65 cooldown 0.2 วิ แล้วก็ DPS ประมาณ 57,000 ด้วย แต่ตอนแรกว่าคือผมงงอีกอย่างหนึ่งคืออันเนี้ยเพราะว่าเขาปรับพวกไอ slowing ประมาณ 50% ใช่ไหมแต่อันนี้เขาปรับไปแล้วกลายเป็น 60 ผมก็งงเหมือนกันนะไอตัวเนี้ย ซึ่งอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะ อันนี้ผมซื้อใน Trading Plaza อีกแล้ว <laughs> พอๆกับไอตัว Upgrade Camera Spider เมื่อกี้เลย ไอที่ผมซื้อมา นี่ อันนี้ผมซื้อมาแล้วนะ ก็คือนี่เลย Astro Upgrade Titan Camera Man ซึ่งอันนี้ผมซื้อมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ อันนี้ผมขออธิบายนิดนึง เมื่อกี้อ่ะไอตอนอัปเดตแล้วใช่ไหมซึ่งอันเนี้ยผมได้มายังไงอ่ะไอตัว Astro Upgrade Titan Camera Man อันเนี้ยผมซื้อใน Trading Plaza มาใน Bargain Page อ่ะ ก็เพจประมาณราคาประมาณ 4,500 คือส่วนใหญ่คืออันเนี้ยเขาน่าจะตั้งราคาประมาณ7,000 gem อ่ะ 6,000 gem กว่าๆอันเนี้ยเขาตั้งใจตั้งราคาเยอะมากอ่ะอันเนี้ยกว่าจะได้มา ซึ่งอันเนี้ยเพราะว่าผมไม่ได้ซื้อใช้ gem อันนี้มานะ ก็ผมได้มาสุ่มได้มาจากพวกกล่อง Jester ไอที่เป็นอันเนี้ยก็คือกล่องอันนี้แหละ ซึ่งผมขอสารภาพอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมได้ตัว Titan Sigma Man 3ตัว ก็ใครที่รู้อยู่ก็อันเนี้ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะ อันนี้ผมแคปภาพให้แล้วนะครับผมก็คืออันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ 3ตัวนี้คืออันเนี้ยผมได้มายังไง เพราะว่าผมใช้รวมพวกไอ้ที่เป็นLucky Game Pass แล้วก็ ยา Lucky Booster ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ย ผมมีอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยก็เลยมาโดนดีคือ <laughs> นั่นมันLucky of the Year เลยนะ <laughs> ตั้งแต่ตอนหลังอัปเดตอ่ะซึ่งอันเนี้ยก็ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ ซึ่ง 2 ตัวนี้คือนะผมขายมาแล้วอ่ะ ประมาณ 3,000 gem อ่ะ คูณ 2 ก็ประมาณ 6,000 gem นี่แหละ ก็แล้วก็สุดท้ายก็คืออันเนี้ยผมเปลี่ยนเซิร์ฟ ไอ joining random server ใน Trading Plaza ก็สุดท้ายคืออันเนี้ยไม่ทันไร restart เซิร์ฟเวอร์ก่อนอ่ะอันเนี้ยก็ ซึ่งอันเนี้ยผมแคปไม่ทัน แล้วก็ตัวสุดท้ายอ่ะซื้อพอดีก็เลยได้ตัวนี้มาแต่เด้ <laughs> ก็เลยได้ซื้อตัวนี้มาก็อย่างไรก็ดีใจแล้วนะครับผม แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ เพิ่งได้มาอ่านอยู่โชว์ให้ดูกันนะครับผม นี่เลย Titan Sigma Man ซึ่ง Titan Sigma Man ก็ลองใช้มาแล้วนะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวผมจะใช้ไอตัวกล่อง tester ไอที่เป็นอันเนี้ยเอาไว้ลงดันไอ challenge ให้ดูก็แล้วกันนะครับผม ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เดี๋ยวผมให้น้องๆดีกว่านะครับผม เพื่อนผมอันนี้แหละก็เดี๋ยวผมให้ก็แล้วกันนะตัวหนึ่ง ก็หลังจากที่ผมได้ตัว Astro Upgrade Titan Camera Man แล้วใช่ไหมก็เดี๋ยวผมจะทดสอบใช้เจ้าตัว Astro Upgrade Titan Camera Man ดีกว่านะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านในโหมด Nightmare ได้หรือเปล่านะครับผมเมื่อกี้อ่ะคืออันเนี้ยคืออยากรู้มากเลยนะครับผมว่าตัว Astro Upgrade Titan Camera Man ก็จะเป็นยังไงบ้างอ่ะก็เดี๋ยวตัดอีกทีก็แล้วกันนะครับผมในด่าน Toilet City ในโหมด Nightmare นะ ไปกันเลย รอบนี้โหมด Nightmare เลย เพราะว่าไม่ต้องพูดเยอะ ซึ่งอันเนี้ยผมท้าทายของตัวเองมากเลย เดี๋ยวผมจะทดสอบใช้ Astro Upgrade Titan Camera Man ดีกว่านะครับผมจะผ่านได้หรือไม่ตอนเนี้ยผมวาง Green Laser ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะวางตัวฟางกันด้วยนะ ทั้ง Scientist Camera Man กับ Santa TV Man ด้วย ซึ่งอันเนี้ยก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดช่วงประมาณถึง wave ที่ 20 ก็แล้วกันนะครับผมเจอกันนะครับ ตอนนี้ผมถึง wave ที่30แล้วนะครับผมตอนนี้ไปประมาณ 9 นาทีแล้วนะครับผม ซึ่งคือไปอย่างหนึ่งคือ Astro Upgrade Titan Camera Man ค่าวานเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 2,500 โอ้โห เยอะจริงๆอ่ะ มา เดี๋ยววางเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งไอวงมันมี 2 วงก็คือไอวงสีขาวกับวงสีเหลือง ซึ่งวงสีเหลืองก็คืออันเนี้ย น่าจะเป็นอะไรสักอย่างก็ใครรู้ก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม อ่ะวางเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง นี่ก็เหมือนไออันนี้เมื่อกี้เลยไอ episode 72 part 2เนี่ย พอโดนวงสีเหลืองคืออันเนี้ย ก็คืออันนี้แหละ แต่ว่าจริงๆอ่ะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ750เนาะแต่เงินอยู่ที่ประมาณ33เอ้าอ๋อมันโดนวงอยู่ที่ไอ้เจ้าตัวเรเบคอนนี่น่ะลืมไปอย่างนึง โอเค โอเคนะก็แล้วไปนะ อัปเกรดขั้นแรกมันต้องใช้ประมาณ 3,500 อ่ะ อัพเลย ก็รวมประมาณ 6,000 เนาะ มาอัพ โอเค มีไอพ่นจรวดแล้วนะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้ประมาณ 4,500 ด้วยนะ ตีประมาณ รวมประมาณ 15,000 10,500 เนาะ โอเค อัพไป โอเค อัพขั้นต่อไป ใช้ประมาณ 7,500 ด้วยนะ อัพ ก็รวมประมาณ 18,000 โอเค อัพเลย โอเค อันนี้ใช้ประมาณ 11,000 อัพไปเลย อย่าให้เสีย ก็รวมประมาณ 28,000 โอเค ขั้นสุดๆก็ โอเค น่าจะประมาณ 18,000 เนาะ โอเค ก็รวมตีประมาณ น่าจะประมาณ 46,000 หรือเปล่า อันเนี้ยถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค ค่ารวมแล้วก็ค่าอัปเกรดด้วย อ่ะ อัพเลย โอเค max level แล้ว ซึ่งอันเนี้ยผมปิดพวกไอ้ low graphic อยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดสักครู่แป๊บนึง ถ้าจะไม่ผิดนะ เนี่ย เห็นไหม มันมีไอ้ลูกๆอันเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับกราฟิกแป๊บนึงนะ คืออาจจะไม่เห็นเหมือนกันเนาะ โอเค เอ้ย นี่ไง นี่ไง มันมีลูกบอลไฟฟ้า ไอ้ที่เป็นสีอันเนี้ย แต่ว่าเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นอะ <laughs> โอเค นั้นช่างมันเถอะ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต ปรับเป็นขั้น 3 เหมือนเดิมดีกว่านะครับ แล้วก็ปรับ low graphic on เหมือนเดิม โอเค สู่คืออันเนี้ยมันมีลูกบอลอีกอันนึงอ่ะ อันเนี้ย ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะ ไอ้สำหรับเจ้าตัว Astro Upgrade Titan Cameraman เนาะ ถือว่าไม่ธรรมดา แต่ตัวนี้น่าจะลงดันในโหมด Nightmare ได้นะ ส่วนไอ Island ก็ไม่แน่เนาะ ต้องรอลุ้นก็แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดช่วงประมาณถึง wave ที่ 50 ก็แล้วกันนะครับผม อ่ะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับผมสัก wave ที่ 50 ก็แล้วกันนะครับผม ไปกันเลย ตอนนี้ผมถึง wave ที่ 50 แล้วนะครับผม โอเค อันนี้ผมวางAstro Upgrade Titan Cameraman ประมาณ 5 ตัวแล้ว ตี stun <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตื่นก่อน Astro Upgrade Titan Cameraman อย่าเพิ่งตื่น อย่าเพิ่งหลับตรงนี้สิ ตี stun ไม่ได้นะ โอเค ซึ่งอันเนี้ยก็อาจจะพอได้อยู่นะ สำหรับตัว Astro Upgrade Titan Cameraman อาจจะตี stun นิดนึง <laughs> โอเค ตัว MJ เรียบร้อย ใช้เวลาประมาณ 16 นาที 3 วิ เฮ้ย เกือบ 15 นาทีนะ ถ้ามันเสี้ยวนิดนึงคือเนี่ย แต่ว่าน่าจะประมาณ 15 นาทีได้นะ อันเนี้ยสำหรับไอ้เจ้าตัวเนี้ย เดี๋ยวบทสรุปก็แล้วกันนะครับผม ไอ้เจ้าตัว Astro Upgrade Titan Cameraman ก็อาจจะเป็นยังไงบ้าง ก็อ่ะ เดี๋ยวตามอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้ก่อน ผลสรุปก็คือไอ้เจ้าตัว Astro Upgrade Titan Cameraman ก็สามารถผ่านโหมด Nightmare ได้ เย้ ขอไม่ตบมือดีกว่านะครับผม อันนี้ตีสามแล้วนะครับผม โอเค ก็ซึ่งไอตัวเนี้ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลนอันเนี้ยดีก็จริงนะ เลนประมาณ 65 ด้วยนะสำหรับค่าเต็มแม็กเนาะ แล้วก็ cooldown ก็ 0.2 ก็เท่าเดิมด้วยนะ โอเค แต่ damage ก็อาจจะเป็นประมาณ 10,000 ก็นี่คือตัวแรกนะสำหรับตัว Upgrade Titan Cameraman ประมาณเป็นหมื่นเนาะแต่ว่ามันเป็น Astro Upgrade Titan Cameraman นะมันเป็นระดับ Exclusive ด้วย ซึ่งถ้าใครอยากได้เจ้าตัว Astro Upgrade Titan Cameraman ไอที่เป็น Collection ก็ใช้ Robux เลยนะ 499 Robux เนาะเกือบตีประมาณ 500 Robux นะ ซึ่งถ้าใครขี้เกียจเติม Robux ก็ไปซื้อในเทวิวาซ่าได้นะ ซึ่งอันเนี้ยเขาตั้งราคาประมาณเป็นพันอยู่นะ หรือจะเป็นหมื่นก็ได้ แต่เขาอะลดประมาณเป็นพันกันเนาะประมาณถ้าจะไม่ผิดคืออันเนี้ยตัว Astro Upgrade Titan Cameraman น่าจะเหลือประมาณลดราคาให้ประมาณ8,000 7,000 หรืออะไรสักอย่างก็ตามนั้นเลยนะครับผมก็ไปซื้อกันได้นะตามนั้นเลยนะครับผมใครที่มีเพชรเยอะๆก็ไปซื้อกันได้นะตามนั้นเลยนะครับผมจริงๆอ่ะมันมีพวก Leaderboard Time แล้วก็ Performance ด้วยนะ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมในตอนอันนี้ก็กันนะในตอน live stream นะ โอเค ซึ่งคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมจริงๆแล้วนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยครับ แล้วก็สุดตรีแล้วก็คลิปทุกวันก็ผมย้ายไป intro มาแล้วครับผมก็ไปดูใน intro ได้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคนไปแล้วไปงีบกันนะครับผมไปนอนแล้วบ๊ายบาย